ดูซิอัปเดตนะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเฮ้ยนี่มันกล่องอะไรครับเนี่ยในกล่องมันมีโอ้โหมีของถาวรด้วยว่ะเฮ้ยกล่องนี้แม่งน่าสุ่มน่าเปิดอ่ะเดี๋ยวต้องเปิดซะแล้วแต่ก่อนที่จะไปเปิดคนดูก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดกันได้ด้วยนะกดเลยนะครับถ้าคุณกดแล้วก่อนที่จะไปเปิดกล่องวันนี้เป็นวันที่ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าในคลังมีอะไรกันบ้างนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าตรงเนี้ยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายส่วนมากจะเป็นของเก่าเอามาขายนะครับแล้วก็ซีรีส์ประจำสัปดาห์เนาะเพราะว่าอะไรถึงไม่ค่อยมีอะไรมากมายเพราะว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะครับแน่นอนว่าในกล่องนี้มันมีคิดสปวีวูฟป่ะอ่านผิดก็ขอโทษแล้วกันออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะคือตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใน ID ตัวเองนะแต่เป็น ID ของพี่ผมไง นะครับคือพี่ผมแบบว่าเติม cash มาให้แบบผมสุ่มเนี่ยแล้วก็พูดก็ตามตรงเลยนะเว้ย <laughs> จากประสบการณ์ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆที่ผมสุ่มกาชาอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหผมนี่พูดตามตรงนะครับชิปหายมาตั้งแต่นักแล้ว <laughs> นะครับชิปหายมาตั้งแต่นักแล้วนะครับตั้งแต่สไน T2 นะ ตั้งแต่สไน T2 ผมก็แม่งไม่ได้เลยนะครับแบบโอ้โหหมด cash ไปเยอะมากแม่งไม่ออกเลยนะมาจัดไปผมจะเปิดแม่งทีละ13กล่องแล้วกันนะครับเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบ เปิดกล่องปุ๊บ แบบว่าไงได้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ แต่เปิดเพลินไปหน่อยแม่งแบบไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองได้ของที่ต้องการแล้ว ปะ มา อ่ะโอ้โหกล่องเทา กล่องเทานะครับกล่องเทาเลยนะครับคิดยังไม่ออกนะครับขอให้คิดออกแล้วกันนะขอให้คิดออกออกมาสิเร็ว เร็วๆครับออกมากล่องทองไม่มีทองเลย ถ้าคือถ้าเป็นกล่องทองเนี่ยมันน่าจะเป็นคิดถาวรเลยนะครับ อยากเล่นคิดถาวรน่ะ <laughs> แต่ผมก็ถามพี่ผมดีสุดแล้วนะว่าเอ้ยพี่มันจะดีเหรอว่า เดี๋ยวมันจะเกลือไงเฮ้ยกล่องฟ้าหมายความว่าไงกล่องฟ้าแบบนี้ มันเป็นของ30วันรู้สึกว่า ถ้าเป็นของไม่30วันเนี่ยมันน่าจะ แบบยังไงอะมันน่าจะเป็นกล่องเทาเนาะแบบไป มา คิด ตัวนี้เบ้าเอ้ามาผมเปิดกล่องเดียวเฮ้ย ได้ไงกดผิดเร็วปึ๊บ มา <laughs> แบกเอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ขนาดไม่ใช่ไอดีตัวเองนะเป็นไอดีพี่ผมยังรู้สึกหงุดหงิดเลยออกมาเดี๋ยวนี้ นี่คือพี่ผมเติมไป500นะ500นะครับ500บาทนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนี่คือ500บาทครับดูซิว่า500บาทจะออกหรือไม่นะครับผมว่ามันก็ต้องออกแล้วล่ะนะครับเอ้ากดผิดอีกแล้วลืมทุกทีเลย นะครับ มาเปิดนะครับ กล่องเทานะครับมา2กล่องสุดท้ายอะไรก็เป็นปาฏิหาริย์ได้เสมอครับคนดูครับมา <laughs> เฮ้ยมันจะไม่ออกเลยเหรอวะฮะ มันไม่ออกเลยเหรอบ้าไปแล้ว แล้วก็อันนี้ มันเป็น ของที่เอาไว้แลกครับคนดูคือแบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูก็คือแบบว่าเก็บไอ้บัตรไอ้สิ่งเนี้ยเก็บไอ้สิ่งนี้ไว้นะครับแบบว่าถ้ามีครบตามจำนวนที่แบบว่าสามารถเอาไปแลกของถาวรได้เนี่ย มันก็สามารถแลกได้เลยนะแต่ว่าต้องกรอกแบบฟอร์มนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะอันนี้ผมก็พูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ไม่ออกเลยคนดูถ้าออกมันก็คงจะดีกว่านี้ถูกไหมคือถ้าออกแม่งก็จะเห็นแล้วแหละว่า เนี่ยไม่ออกเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่สุ่มนะครับเพราะว่าขนาดเปิด ID พี่ผมนะครับขนาดนั้นแล้วนะยังไม่ออกและ ID ตัวเองจะออกเหรอคือผมก็อยากลองนะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาจัดมาเอาประมาณหนึ่งแล้วละกันมามันจะออกไหม65กล่องมันจะออกไหม เดี๋ยวมา65กล่องขอแบบเบิ่ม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 ขอแบบของถาวรอยากทำคลิปอยากทำโอ้โหเปิดมาแม่งฟ้ามาเลยฟ้ามา2กล่องแบบนี้มีแววหรือเปล่าแป๊บนึงจะเคลียร์สำรับแป๊บมาจัดมาครับผมมา จัดไป มาครับผมกล่องทองอ่ะ อยากได้ มัน ผมรู้ว่ามันแบบว่าถ้าถาวรมันจะต้องเป็นกล่องทองครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เฮ้ยเชี่ยนานี้ มาแล้ว มาแล้ว ไหนมาลองเทียบกับตัวดั้งเดิมดิแม่งไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะเอาจริงๆแม่งคือตัวพูดตามตรงนะเอาตรงๆเลยคือตัวย้อมสีดีๆนั่นแหละเว้ยมางั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดซีรีส์วูฟวูฟปะวะอ่ะแบบวูฟปะไอหมาป่าแล้วช่างหมาป่าหรือหมาแล้วไม่รู้ช่างแม่ง เอาละครับและไปดูกันในเกมดีกว่าเอาแล้วเว้ย มาโชว์ของหน่อยวะ <laughs> อารมณ์ดีเลยกู <laughs> แต่มีคนที่ดวงดีกว่าผมเองนะแบบว่าสุ่มแค่ไม่เท่าไหร่เอง แค่300 บาทป่ะวะ ไม่รู้ว่ากี่กล่องนะแต่รู้แค่ว่าแบบ300 บาท200 บาทก็มี นะครับไปหาดูในกลุ่มมาโอ้โหคุณดวงดีมาก ดวงคุณทำด้วยอะไรนะครับทำบุญวัดไหนบอกผมด้วยนะครับหลวงพ่ออะไรบอกผมที นะครับแม่งดวงดีกันจังเว้ย ใครได้นะครับก็มาคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังหน่อยละกันเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันไงว่ามีคนได้ บ้างหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องมีคนได้อยู่แล้วแหละแต่ว่า แต่ว่ากูโดนยิงจบได้เพิ่งเห็นทีม นะครับเพิ่งเห็นทีมตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ได้เลย ทำไมคนเก่งฝั่งนู้นถึงต้องลุมฝั่งนี้ด้วยนี่ ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะต้องทำเสียงพระเอกหน่อยต้องทำเสียงพระเอกหน่อย เฮ้ยกูจะเรียบร้อยโอเค ไอเคบอม ทำไมเขาเล่นดีกันจังอะครับแบบว่าคุมตรงนู้นตรงนี้ได้ดีมากเลยอะคนดูจริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนละเดี๋ยวเปลี่ยนปืนละเดี๋ยวเล่น M200 ละ จริงเดี๋ยวเล่น M200 ละ อุ้ยสวยสวยสวยอุ้ยปืนดีปืนดีเล่นดีเล่นดี ดีมากเอาปืนมีอะไรใส่หมดเอ้ยเปลี่ยนปืนดีฝ่าเว้ยแป๊บนึงนะกูมีปืนอะไรบ้างวะ แป๊บนึงกูมีปืนอะไรบ้างวะเนี่ย เรามีเดี๋ยวคิดเดี๋ยวค่อย เล่น snipe ก่อน อุ้ยเก็บเสียงด้วย snipe ตัวนี้ชอบ บอกเลยว่าชอบนะครับชอบอะไรที่มันเก็บเสียงเก็บเสียงเดี๋ยวนะ มันมีแค่กี่นัดอะ5 นัดเองเหรอโหตัวผมว่า M200 ตัวนี้น่าทำเป็นถาวรนะ โอ้ยจริงน่าทำเป็นถาวรอะมัน5 นัดเองเหรอ5 นัดเองนะเชี่ย ทะลุ2แม่งรอซอยกู แม่งรอซอยผม เฮ้ย ไม่อยากโดนปิดท้าย ปืนพกว่ะมา เนี่ยแหละปืนนี้แม่งอีกปืนหนึ่ง ผมบอกเลยแจ่ม เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาลอยกันแบบนี้ มัน5 นัดเว้ยแต่คือเอาจริงๆอ่ะผมยิงไม่หมดหรอกเอ้ยผมยิงไม่ถึงหรอกเอ้า headshot โอ้ย นี่ มาโอ้โหกว่าจะยิงตายเฮ้ย มันไง มันไง อึ้งเลยปะล่ะเจอของจริง เฮ้ยอย่าเห็นกู โอ้โหแม่งเอ้ย มา headshot ครับ ทะลุ2ไปดิทะลุ2ไปดิทะลุ2ไปดิ <laughs> รีวิวปืนอัพเปล่าพี่ตา <laughs> เรียกว่าไงดีอะ ก็รีวิวปืนอยู่แล้วล่ะ เล่นซีรีส์ใหม่เลยดิเรียกว่าเล่นซีรีส์ใหม่ดีกว่าวะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรีวิวอะไรมากนะไม่ใช่หรอกผมไม่ค่อยได้พูดอะไรมากเลยอะเมื่อวานอะไรอะเมื่อวานรีวิว L สงสัยวันนี้เอ้ยวันนี้สงสัยรีวิว M200 ไม่ใช่ ไม่มีใครรู้ทันเลยรอบเนี้ย อยากให้รู้ทันนะเนี่ยรอบเนี้ย ที่ผ่ายี่ไม่โดน ธนูเหรอธนูใครวะ แม่งยิงนิ่มดิวะ <laughs> เสียงมันนิ่มด้วยเลยนะครับชอบนะแรงเงียบๆเนี้ยจริง โอ้โห หมาแล้วเว้ยคิดถาวร <laughs> ทึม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  นี่ใส่ซาวเวนเจอร์ไม่ได้ ใส่เองก็เลยนะครับ ใส่เองก็เลยละกัน ใส่ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรโอ้โห กำลังมาดีเลยขัดจังหวะจริงๆเลย จัดไป จัดไป หน้าเด้งว่ะ หน้าผมเด้งครับคนดู เฮ้ย เล่นปืนอะไร เฮ้ย เอาดิเอาดิสู้นะสู้นะ ผมสู้นะ เอาดิโอ้โหไอเคบอมจะบ้าเหรอไม่อยากเดินถือมีดอันนี้เลยอะจริง มันหนักอะเคียวอะเนี่ยเคียวเนี่ยมันหนักอะมันเดินช้าช้าป่าวะ มันเดินช้าแหละ มาไม่ได้ใส่ฉายาของมันก็เล่นยากหน่อยอะจริง โอ้แม่งยิงกูแทบตาย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย <laughs> เสร็จ มาดิ มาดิ <laughs> เนี่ยมันไงล่ะมาดิ headshot อะ headshot you know headshot you know headshot you know โอ้โห โดนฟันโดนฟัน ผมโดนฟันนะครับคนดู อุ้ย กำลังอารมณ์ดีช่วงนี้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> Headshot ปะ ผมว่าตานี้นี่ พอถือแยกคู่ปุ๊บอุ้ย headshot ไป มาเข้ามา โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ มาดิมาดิมาดิ โอ้สุนหมด <laughs> แต่ข้อเสียของถาวรคือกระสุนมันแค่30นัดเนาะ จบเลยเมื่อกี้จริงๆถ้ากระสุนเยอะกว่านี้นี่เผลอๆก็ได้อะเผลอๆไปรอดอะแต่แม่งไม่รอด จบกันตรงนั้นแหละ
Double kill.
ฮะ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 จะฟันอีกเหรอฮะจะฟันอีกเหรอถือปืนดีกว่ามั้ง อารมณ์ดีและปากดีเลยตอนเนี้ย เมื่อกี้ที่โดนฟันก็แค่พลาดถ้าไปดันไปก็ไม่โดนหรอก เฮ้ยใช่ป่ะโอ้โห เขียวแม่งช้าว่ะเขียวแม่งไม่ทันใจนะแม่งควักมาช้าไปหน่อย โอ้ยนี่มันเลย <laughs> อ่ะก็นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ถ้าอะไรยังไงนะพูดไม่ดีอะไรไปก็ขอโทษด้วยละกันนะครับแล้วก็รีวิวอะไรไม่ครบถ้วนหรือพูดอะไรไม่ครบถ้วนก็ขอโทษด้วยละกันเนาะไปคุยกันนะครับคอมเมนต์คุยกันในคลิปดีกว่านะครับผมนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราก็ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเราก็ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm